สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับ ตอนนี้เวลา 13:02 น.นะครับ ช่วงบ่ายวันนี้เราก็มีโอกาสได้ขึ้นเขาใหญ่นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอช้างหรือเจออะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็จอดรออยู่แถวกม 37 38 ฝั่งปราจีนบุรีนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวแถวกม 33 นะครับ มีเสียงช้างร้องบริเวณนี้นะครับ แถวแถวหัวกาดเร็ว มาดูกันครับว่าจะออกหรือเปล่านะครับ
เราอยู่เนี่ย ช้างฝั่งนี้แหละ ช้างฝั่งนี้แหละ
ตอนนี้ช้างร้องอยู่ข้างในนี้นะครับ
คนเต็มเลย
เอาเลย เอาไว้ใช่ไหม ขึ้นแม่ขึ้นแม่ ขึ้นขึ้นโอ้ย สุดยอดแม่เอ้ยขึ้นมา เงียบๆนะครับเงียบๆครับเงียบๆช่วยเงียบๆหน่อยครับ มีคนถ่ายวิดีโอด้วยครับ เฮ้ยตรงนี้ไปแล้ว เป็นไงวิ่งกระเจิง เดินเข้ามันเดินเข้า แม่สั้น
แม่
ไม่มีอีก
อยู่ข้างในยังมีอีก
รอตั้งแต่6 โมง 7 โมง
ธรรมดา มาเห็นก็ดีแล้ว มาไม่ยอมส่งเลย โอ้โห ร้อนไม่ได้ โอ้โห เบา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  เยอะด้วย
รู้แล้วแต่ตามไป
สามละ อ๋อไม่กล้า ใจเย็น
น่าจะวิ่งปื๊ดเลย
งอน งอนงอน หันมาทางนี้หน่อยงอน
มานี่มานี่
ทางนู้นเขาดูโขงกันอยู่แน่
เออไม่เห็นเว้ย
เออน่าจะดูโขงกันอยู่
รู้ใช่ไหม